ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้พี่น้องไม่มีอะไรมากมาย ก็คลิปนี้นี่เหมาะสำหรับมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนที่บ่ทันได้เคยเฮ็ดนา คลิปนี้นี่สิมาพูดถึงความเสี่ยงพี่น้องความเสี่ยงหรือว่า ข้อเสียของการ หว่านข้าวเดือนมิถุนาหว่านข้าวช้านั่นแหละบ่แม่นช้าหรอกคือกลางๆหว่านข้าวมิถุนากรกฎานี่ ความเสี่ยงหรือว่าข้อเสียนี่ มันมีอีหยังแหน่ เข้าอันนี้ก็คือเก่าแหละพี่น้องผมพูดจากประสบการณ์ ก็คือพี่น้อง ข้อเสีย หรือว่าความเสี่ยงของคนที่หว่านข้าวช่วง เดือนมิถุนาหรือว่ากรกฎา อันที่หนึ่งนี่คือสำคัญพี่น้องสำคัญก็คืออันที่หนึ่งนะคือ หอยเชอรี่พี่น้องหอยเชอรี่ หอยเชอรี่มันมัก เพราะว่าอย่างมันมักคือพี่น้อง ข้าวที่หว่านในช่วงเดือนมิถุนาหรือว่ากรกฎานี่ พอถึงได้อายุได้ประมาณสักเดือนหนึ่งหรือว่าช่วง ปลายเดือนมิถุนานี่พี่น้อง ข้าวนี่อายุมันเดือนนิดๆหรือว่าเดือนกว่าๆหรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ย ข้าวมันยังอ่อนอยู่พี่น้องข้าวมันยังอ่อนอยู่เพราะฉะนั้นนี่หอยเชอรี่มันชอบกินพี่น้อง หอยเชอรี่มันมักกินพอมันกินนี้มันสิตายเป็นเวิงเป็นเวิงเลยเด้พี่น้องมันสิตายเป็นเวิงเลยนะ อันนี้แหละอีกอันนึงข้อเสียนะพี่น้องอีกหนึ่งข้อเสียความเสี่ยงของคนที่หว่านข้าว ช้า ประมาณมิถุนาหรือกรกฎาในช่วงปลายมิถุนาต้นกรกฎา ช่วงนี้นะอันนี้ก็มันก็คือว่ามันแล้วแต่พื้นที่เนาะอันนี้เนี่ยสำหรับพื้นที่ไหนที่ นาหอยเยอะนะพี่น้องโดยเฉพาะหอยเชอรี่นะ หอยเชอรี่เนี่ยมันมักคืออย่างนี้พี่น้องเขาอ่อนๆแบบนี้คือจังแบบนี้ อันนี้ก็หว่านหาก็ได้ อาทิตย์หนึ่งแล้ววะนี่อาทิตย์หนึ่ง น่าจะหว่านได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มันก็ขึ้นกับประมาณนี้แหละพี่น้อง อีกหนึ่งความเสี่ยงหรือว่าอีกหนึ่งข้อเสียของคนที่ หว่านข้าวช้าก็คือ หอยเชอรี่มันมักกิน พอมันกินปุ๊บมันจะลามไปทั่วเลยเด้พี่น้องมันจะตายเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเลยเด้ อันที่สองพี่น้องความเสี่ยงที่สองก็คือน้ำพี่น้องน้ำท่วม น้ำท่วม เพราะว่าอย่างคือว่าน้ำท่วมที่ก็คือข้าวมันยังต้นเล็กอยู่เนาะข้าวมันยังต้นน้อยอยู่แต่ว่าฝนมันมาบึบบึบบึบเลยเด้ ช่วงปลายกรกฎาหรือว่าสิงหามันมาบึบเทื่อเดียวเลยเด้ มันก็ท่วมบัดนี้พอมันท่วมนี่ ก็เฮ็ดให้ข้าวนี่ตายพี่น้องก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน แต่ข้อดีก็เหมือนที่ผมบอกแหละ ข้อดีของมันนี่ ถ้าหว่านช่วงไอ้มิถุนากรกฎานี่ หญ้ามันสิบ่ค่อยมี เห็นบ่นี่ พอมันขึ้นประมาณนี้แล้วปุ๊บนี่ มิถุนาเนี่ย ช่วงเดือนหน้านี่ ประมาณกลางเดือนกรกฎานี่ มันสิครบเดือนหนึ่งพอดี แล้วน้ำมันก็มา มันสิเฮ็ดให้หญ้านี่บ่หลายพี่น้อง หญ้ามันไม่ค่อยเยอะ แต่กะทั้งนี้ทั้งนั้นกะอยากสิบอกว่าสำหรับมือใหม่นะพี่น้อง พยายามถามคนในพื้นที่หรือว่าถามคนในละแวกนั้นน่ะ ว่านาตรงเนี้ยมันเป็นแนวใด หอยหลายบ่ ฝนมาตอนใด ทุกๆปีแต่ละปีนี่ฝนมันมาตอนไหนเดือนไหน ฝนมันมาเร็วหรือมาช้า คือพยายามสอบถามนะพี่น้อง สอบถามคนในพื้นที่นะ ว่ามันเป็นยังไงพื้นที่ของตัวเอง แม่นบ่ล่ะ แต่สำหรับมืออาชีพแล้ว หรือว่าคนที่เคยทำนาแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้พี่น้อง เพราะว่าเฮาสิฮู้จักปรับ รู้จักปรับใช้เนาะ ก็คือ ก็เหมือนที่ผมลงคลิปไปแต่ละคลิปน่ะ บางคนนี่เขาก็คอมเมนต์มาบอกว่า เออ ใช่จริงๆพี่ บางคนก็คอมเมนต์มาบอกว่า โอ้ ไม่จริงหรอก ผมทำมาแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย แม่นบ่ล่ะ ก็คือกันนะพี่น้อง ก็คือพื้นที่ของแต่ละคน นาแต่ละพื้นที่ นาแต่ละคน นาแต่ละจังหวัด มันก็บ่คือกัน แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ เหมือนที่ผมบอก ผมจะย้ำอยู่เสมอน่ะ เวลาผมพูดน่ะ คือไม่ต้องเชื่อผม 100% พี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เพราะว่าหยัง เพราะว่าผมพูดจากประสบการณ์ที่ผมทำมา ผมเจอยังไง ผมก็พูดอย่างนั้น แม่นบ่ล่ะ ส่วนบางพื้นที่อาจจะไม่เป็นเหมือนที่ผมเจอก็ได้ แม่นบ่ แต่อันนี้ที่เราพูดเนี่ย คือเรามาแชร์ประสบการณ์ในการเฮ็ดนาแต่ละปี แต่ละปี แล้วก็เทคนิคต่างๆ ว่าทำยังไงมันถึงจะได้ข้าวเยอะ ทำแบบนี้มันมีผลเสียยังไง ทำแบบนี้มันมีผลดียังไง เฮามาแชร์เล่าสู่กันฟัง แม่นบ่ เพื่อเป็นความรู้และแนวทางสำหรับชาวนามือใหม่ แต่ผู้ใดที่เก่งแล้วก็บ่ต้องเบิ่งของผมพี่น้อง ย้ำอีกทีนะ คลิปของผมนี่ เกี่ยวกับการเฮ็ดนานี่สิเหมาะสำหรับมือใหม่ เหมาะสำหรับมือใหม่ คือมืออาชีพแล้วนะ คือเราพูดอะไรเขาก็ไม่ฟังเราหรอก แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็บ่ต้องเบิ่งดีกว่า โอเคเนาะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง